ฝนนิดนึงนะฮะก็กำลังจะตกนะ
ค่ะค่ะ
ก็ตลาด
รักษาสุขภาพด้วยเฮีย <laughs> ติดคอ
ยังอยู่ในกลุ่มเปราะบางอยู่นะฮะ ก็
ผมเปราะบางพี่วุฒิ
ตัวตลาดเองก็ ดูเป็น sideway อย่างนี้ฮะค่อยๆ
อืม
คือจริงๆเนี่ยมันเวลาตลาด sideway แบบนี้ค่อยๆขึ้นเนี่ยมันจะไปได้เรื่อยๆมันดีกว่าขึ้น
อืม
กระชากนะถ้าเมื่อไหร่เราเห็นตลาดกระชากเนี่ยอีกวันหนึ่งลบ
ใช่ใช่ใช่
นะครับแบบนี้ถ้าเกิดบวก3จุด คือผมใช้คำนี้ดีกว่า ตลาดหุ้นตอนนี้มันมีการปรับฐานในระหว่างการซื้อขายเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตลาดปรับฐานในระหว่างการซื้อขายเนี่ยหุ้นเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นเปิดลบปิดบวกเปิดลบปิดบวกอยู่อย่างนี้อันนี้จะดีนะครับก็เอาเป็นว่าโดยทรงตลาดเองยังถือว่าดีปัจจัยก็วันนี้ส่งงบครบก็พรุ่งนี้ก็ไปเล่นประเด็นอื่นผมว่าประเด็นการเมืองต้องจับตาดูเรื่องของ
อืม อืม ครับ
ตัวหารนะครับ100 500แล้ว
จับตาการเมืองเป็นยังไงบ้างพี่จับตาการเมือง
ก็การเมืองจับตาการเมืองตอนนี้ก็คือดูตัวหารนะครับมันก็จะต้องโหวตไปในวันนี้นะก็จะว่าวาระของ
หารอะไรหุ้นขึ้นหารอะไรหุ้นลงฮะ
ตัวหาร จริงๆถามว่าผมให้คะแนนให้น้ำหนักเยอะไหมผม ไม่ได้ให้เท่าไหร่แต่ว่าดูนิดนึงถ้าเกิดเอาเป็นว่าตัวหาร100ผมว่าดีก็แล้วกัน <laughs> ถ้าหาร500ผมว่าไม่ดี
อ่ะเดี๋ยวเขียนไว้ หารร้อยดี
ผมว่าหาร100น่าจะดีนะ
มันเกี่ยวกับหุ้นนะ
หาร 100น่าจะดี
หาร 500 ไม่ดีกับตลาดนะ
ผม ลุ้นเปลี่ยนขั้วเอานะฮะในการเลือกตั้งคราวหน้าส่วนรุ่นลุงตู่อีกหลายวันนะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องจับตาแล้วก็ตัวที่สำคัญต้องจับตาดูอีกเหมือนกันก็คือเรื่องของตัวจีนทั้งเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีแล้วก็เรื่องของการที่ตัวมีสวเนี่ยไปเยี่ยมชมที่ไต้หวันเนี่ยจีนก็ออกมาบอกเลยบอกว่า จะซ้อมรบอีกรอบแหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังนั้นนิดนึงแต่ว่าตัวแปรพวกนี้เป็นตัวแปรที่ห่างๆตลาดทั้งการเมืองทั้งอะไรพวกนี้ไม่ใช่เป็นตัวแปรที่คุกคามตลาดอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นผมมองว่าตลาดยังมีแนว sideway อยู่ sector หลักๆที่น่าสนใจนะตอนนี้ผมว่าถ้าจะเล่นกันเนี่ยให้ถ้าเลือกเป็น sector เนี่ยปิโตรเคมีนี่อันที่หนึ่งก่อน จริงๆนะอันจริงๆปิโตรเคมีอย่างที่คุยกันเสาร์ว่าเป็นกลุ่มที่จริงๆมันจะได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่ลงอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มท่องเที่ยวครับ กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยแม้ว่าจะมีตัวหนึ่งถูก downgrade ลงไปอย่าง AOT อะไรพวกนี้แต่ว่าตัวอื่นมันก็โอเคนะมันกลุ่มท่องเที่ยวกับกลุ่มปิโตรเนี่ยเป็น2กลุ่มที่น่าเล่น นะครับส่วนตัวเลือกแล้วแต่ฮะถ้าเกิดชอบปิโตรก็แล้วแต่ใครจะเลือก GC เลือก IVL ก็แล้วแต่ท่องเที่ยวจะไปเลือก CRC Centel ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดให้เลือกหุ้น ผมเอาที่ไม่ใช่สอง sector แล้วนะ วันนี้ผมเลือกไว้ให้คือตัว กลับมาที่ True อีกทีนึง True อีกทีนึงดูรู้สึกจะ กลับมาเล่นกันอีกรอบนึงแล้วนะ True ก็มีลุ้น5บาทอีกสักรอบหนึ่งนะครับก็เป็นการเล่นสั้นๆ นะครับเป้าประมาณสัก5บาทต้นๆนะครับตัว True นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวติดล้อ ฮัลโหล ผมไม่ได้ยินเสียงพี่ม่อนนะนี่
รุ่น5 บาทต้นๆนี้ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วฮะ True
ตอนนี้มันเท่าไหร่ตอนนี้มัน
4 บาท 96
4.96 บาทฮะ
อืม
ก็มันจะวิ่งจริงจังได้ก็คือกสทช.ต้องประกาศในเรื่องของการรวมซึ่งเขาขอเวลา1เดือนก็คือ10กันยายน
อืม
นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือติดล้อนะครับติดล้อก็
อืม ค่ะค่ะ
ติดล้อเนี่ยอันนี้ ผมหยิบกลุ่มการเงิน มาดูกันนะครับกลุ่มการเงินเองก็น่าสนใจหลายตัว ติดล้อเองเป็นตัวถ้าเกิดเราดูแพทเทิร์นติดล้อดีๆเนี่ยติดล้อเป็นตัวที่ราคาหุ้นอยู่ในโซนที่
อืม
ขึ้นมาระดับหนึ่งเป็นการขึ้นแล้วพักนะครับแล้วก็ตอนนี้เตรียมทรงที่จะไปต่อนะครับก็
โอ้
ติดล้อเลือกวันนี้ราคาปิด 30.25 บาทนะครับ ก็ลุ้นไป32ฮะตัวนี้นะครับตัวติดล้อนะครับ
สองตัววันอังคารวันอังคาร
ก็วันอังคารฮะก็ประมาณนั้น นะครับส่วนไป
เออน่าสนใจที่พี่อุ๊ดพูดถึงว่าเซ็ตมันช่วง sideway up นี่มันขึ้นแล้วก็ถอยระหว่างวันเหรอเพื่อให้คนเกิดอารมณ์ไหนถ้ากรณีเนี้ย
ใช่ครับ คืออย่างนี้ฮะ
ถอย
เวลาถอยระหว่างวันเนี่ยมันก็คือ
ก็ถอย อืม
ใครไม่อยากถือต่อก็ขายกันทิ้งกันไป นะครับก็เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดเขาเรียกเป็นการแลกเปลี่ยนทุนนะมันจะทำให้ทุนของคนที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ต่ำมากพอไม่ต่ำมากโอกาสจะถูกเทขายมันก็จะไม่มีละเหมือนกับตอนที่จำได้ไหมตอนที่ดัชนีค่าขึ้นใกล้ระดับ
อืม
1,600 มีหลายคนบอกว่าติด 1,600 แน่ๆผมบอกไม่ติด เหตุผลที่ไม่ติดเพราะว่ามันเป็นการปรับฐานในระหว่างเทรดมาก่อนหน้านั้นมา3วันกับลองย้อนกลับไปดูเซตดีๆฮะก่อนหน้าที่เซตจะชน 1,600 เนี่ยมันมีการพักมาในระหว่างเทรดนะประมาณ 2-3 วัน 2 วันจะได้เห็นว่ามันเกิดการเปลี่ยนทุนไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกระโดดข้าม 1,600 มีสูงมากซึ่งตอนนั้นผมก็เบสว่ายังไงก็ข้ามแล้วมันก็ข้ามจริงๆด้วย นะครับนี่ดูทรงตลาดก็ประมาณนี้ถ้าเกิดเซตแต่ถ้าเกิดขึ้นแบบแท่งเขียวแท่งเขียวตันๆไปเลยเนี่ยผมว่าอย่างนี้น่ากลัว ถ้าเกิดขึ้นแท่งเขียวตันๆนะแต่ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ผมว่ามันค่อยๆขึ้น
อื ม แต่
นะครับแต่มันจะดูช้านิดนึงแต่มันก็ค่อยๆขึ้นนะครับแล้วก็คนเลือกหุ้นดีๆจะได้กำไรเยอะกว่าตลาดพูดง่ายๆตลาดขึ้น3จุดแต่คนเลือกหุ้นเก่งๆอาจจะได้ประเภท
อืม
2-3% ต่อวันเลยนะ ตลาดแบบนี้จะเป็นแบบนั้นนะ
อ๋อจังหวะกระชากอืมอืม
ใช่ครับจังหวะตลาดแบบนี้จะเป็นแบบนั้นใช่ครับ
กระชากแบบ กลัวกลัวกล้ากล้าๆเนาะกระชากแบบนี้นะ
ใช่ คนกำไรเนี่ยจะกำไรทีละ 3% 2% 3% ต่อวันเลย
อืม อืมอืมอืม
นะครับถ้าเกิดตลาดแบบนี้แหละนะครับแต่ถ้าเกิดตลาดกระชากแรงๆจะบอกได้เลยว่าคนกำไรมีน้อยเพราะอะไรแล้วว่า
อืมลอย
พอตลาดกระชากแรงมันเปิดมันโอเพ่นก็กระโดดแล้วว่า
อืม
พูดง่ายขาดทุนนี่ทำไมตลาดกระชากแรงเข้าไปเล่นในขาดทุนนะครับแต่ถ้าตลาดไซด์เวย์แบบนี้เปิดต่ำปิดสูงเปิดต่ำปิดสูงหรือเปิดลบปิดบวกเนี่ยคนได้กำไรวันหนึ่งประมาณ
อืม ค่ะค่ะ
2% อย่างต่ำนะครับก็ลองดูกันนะว่าตลาดพรุ่งนี้จะประมาณนี้หรือเปล่า
อืมคน
ใช่ไหมพี่มอน
เต็มที่ของพี่อุ๊ดนี่1,640ใช่ไหมฮะรอบนี้ที่ชนแล้วถึงย่อ
40ไหมผมมอง แล้วถึงย่อใช่ก็ไปวัดกันตรงนั้นไปนะครับ
ได้ค่ะจากหลังทุนที่ตามพี่อุ๊ดก็ฝากไว้2ตัวนะฮะ
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่อุ๊ดค่ะฝนตกเลยอยู่บ้านหรืออยู่ออฟฟิศนะคะ
ครับสวัสดีครับ อยู่ออฟฟิศครับ
ว้ายกลุ่มผู้เปราะบาง
นี่ดูข้างหลังเนี่ยมืดแล้วเนี่ย ดู
กลุ่มผู้เปราะบางด้วยพี่อุ๊ดบอก
อ๋อ <laughs> ครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็ติดตามในเรื่องราวของข้อมูลดูพรุ่งนี้นะคะหุ้นที่แนะนำดูนะทุนทรู ลุ้นทะลุ5 บาทติดล้อ ติดล้อดูซิว่าเป็นเช่นไรนะฮะ ตลาดแบบนี้พี่อุ้ยบอกว่า